ครับมาดูรถกันนะครับ งานประมูลกำลังจะเริ่มแล้วนะไปดูกันดีกว่า ไปเลยครับนี่รถนู่นนะงานลูกค้าอยู่นู่นเห็นไหม นี่ขึ้นเวทีแล้ว นี่แหละมาดูรถกันหน่อยดีกว่านะครับ เออนี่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 ไป กำลังจะมีงานประมูลประมูลประมูลกันแล้วนี่สามแสน คันนี้เท่าไหร่ เก้าหมื่นห้า สองแสน หก แสนแปด แสนเก้า มาดูราคา แสนหนึ่ง สนใจเราเลยสนใจเลยครับทุกคน
รถบางงามแล้วเนี่ย
เออ สามแสนหกหมื่น อ่าเพื่อนเพื่อนชอบก็ดูกันได้เลยครับ หกหมื่นอันนี้หกหมื่นสาม ลูกค้าคน <coughs> ลูกค้านะอันนี้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นฟอร์ดตอนนี้เท่าไหร่ หนึ่งแสนแปดเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับนี่นี่นี่ อย่างนั้นเลยสนใจได้ นี่เยอะๆเลยครับสนใจแบบไหนก็ดูเลยครับดูแล้วก็ถูกใจก็ซื้อเลยครับ ลูกค้าวันนี้เยอะเหมือนกันนะมาไป เห็นไหมครับทุกคน นี่ ทั้งหมดเลยนะเนี่ย ถ้าประมูลวันนี้นี่เห็นไหมลูกค้ามี สองหก เห็นไหมครับทุกคนรถ รถเยอะขนาดไหนเห็นไหมครับ อืม นี่คันมีอยู่ทั้งหมดแปดสิบคัน คันสุดท้ายสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เอาซะตกใจเลย อืม ครับโทรมาดีครับดูเลยครับผม เห็นไหมครับทุกคน ลูกค้าเยอะเลยไหม เออเห็นไหม
เปลี่ยนไฟมาพร้อมนะ แต่หน้ามันเหลวนะ หาล่ะ โดนหน้า
เอา เอาละเอาถ่ายอีกละถ่ายอีกละ
อืมถ่ายไปลงช่องกะ
สองคนไอ้โป้งมา
ไปดูไว้เยอะๆ
จำได้น่ะ ปัดน้อโตตะกี้นี่ใส่ดูไฟห้าไว้
ลูกค้ารู้จักกัน ดูเลยครับเห็นไหมฮะรถ คนจีนคนจีน สายตานี่นะ แปดสิบคันนี่เยอะอยู่นะ วันนั้นเจอสองร้อยไหมครับบอกว่าเยอะอยู่แล้วนี่ แค่เท่าไหร่นะแปดสิบคันจะมาเยอะไหมล่ะคิดว่า แหมสองร้อยคันยังเจอมาแล้วนะครับ รถเรามันเยอะเสมอ เออ อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมเห็นไหม ลูกค้าดูรถใหญ่แล้วโอเคนะครับทุกคนบ๊ายบายนะ ให้รูปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะครับเดี๋ยวงานประมูลก็จะเริ่มแล้วด้วยนะครับผม งานเวทีกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับผมนะ โอเค